อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดปัตตานีนะคะ มาอยู่ตรงนี้เลยค่ะทางเข้าโรงเรียนสะบารังนะคะอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเดี๋ยวเราจะพามาร้านเครื่องดื่มของหวานนะคะโดยเฉพาะเมนูสังขยาและขนมปังปิ้งของเขาและขนมปังอบไอน้ำนะคะแล้วก็เครื่องดื่มอีกหลากหลายเลยบอกเลยน่ากินทั้งนั้นและราคาเริ่มต้นไม่แพงเลยร้านนี้เลยทุกคนบ้านโกนมสดปัตตานีร้านเนี่ยตั้งอยู่ในย่านมหาวิทยาลัยและโรงเรียนเลยนะคะดังนั้นเนี่ยร้านเนี่ยมีเครื่องดื่มให้เลือกสรรกันกินเยอะมากเรียกได้ว่าวัยรุ่นเนี่ยพวกเราเนี่ยสุดๆแบบถูกใจพวกเรากันสุดๆเลยนะคะสำหรับเมนูที่จะแนะนำจับคู่กันกินวันนี้จะเป็นขนมปังปิ้งสังขยาไข่ที่กินคู่กับนมสดชาเขียวมัทฉะโอ้โหบอกเลยแค่ได้ยินชื่อนี่ก็ฟินแล้วนะขนมปังปิ้งชาไทยกินคู่กับนมสดชาไทยเนาะนอกจากพวกท็อปปิ้งชาไทยยังมีพวกชาเขียวแล้วก็ช็อกโกแลตแล้วก็มีอีกหลากหลายเลยนะคะน้ำพงน้ำพีชน้ำโซดาก็มีให้เลือกสั่งกันเมนูทุกอย่างเนี่ยน่ากินแบบปังๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะและยังมีไอศกรีมกะทิสดอีกนะทุกคนร้านโกนมสดเนี่ยจะเปิดทุกวันนะจ๊ะตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่มเลยใครไปไม่ถูกเนี่ยดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Makan Halal Guide ได้เลยเราปักหมุดพิกัดเบอร์โทรรายละเอียดไว้ให้ครบแล้วและอย่าลืมไปกันนะจ๊ะคลิปหน้าเราจะพาไปอร่อยกันที่ไหนจังหวัดอะไรต่ออย่าลืมติดตามชมสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ